นายชัยวุฒิ ธนาคมานุสรณ์รัฐมนตรีดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมในฐานะรักษาการรองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐเปิดเผยกรณีการเปิดญัตติอภิปรายทั่วไปรัฐบาลตามมาตรา 152 แบบไม่ลงมติ ว่าถือเป็นโอกาสที่ดีที่รัฐบาลได้ทำงานและแก้ไขปัญหาไปเกือบทุกเรื่องแล้ว และโอกาสที่จะได้ชี้แจงทำความเข้าใจแก่พี่น้องประชาชนซึ่งทางพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมรวมถึงคณะรัฐมนตรีก็ได้ชี้แจงชัดเจนทั้งการแก้ปัญหาวิกฤตโควิดและเรื่องต่างๆที่ฝ่ายค้าน ได้ร้องเรียนปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนซึ่งรัฐบาลก็จะรับไปเร่งแก้ไขให้กับประชาชนให้ดีที่สุดส่วนกรณีที่มีการตอบโต้ภายในบ้านใหญ่ชลบุรีทั้งนายสนธยาคุณปลื้มนายกเมืองพัทยาและนายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนั้นนายชัยวุฒิกล่าวว่าได้ทราบตามข่าวเมื่อช่วงเช้าที่มีผู้ใหญ่2คนในจังหวัดชลบุรีมีการแสดงความคิดเห็นกันถือว่าเป็นเรื่องปกติทางการเมืองเพราะทุกคนมีพื้นที่ที่จะทำงานทางการเมืองเพื่อดูแลประชาชนถือเป็นสิ่งที่ดีที่ช่วยกันประชาชนก็ได้ประโยชน์ในการแข่งขันโดยเท่าที่ทราบได้คุยกับผู้ใหญ่ในพรรคยังไม่ถือว่าเป็นความขัดแย้งเนื่องจากจังหวัดชลบุรีเป็นจังหวัดใหญ่น่าจะทำงานร่วมกันได้แบ่งพื้นที่การดูแลและทำงานเพื่อประชาชนได้ยืนยันว่าไม่กระทบต่อการทำงานในคณะรัฐมนตรีนายชัยวุฒิระบุว่าการคัดสรรและวางตัวผู้สมัครรับเลือกตั้งของพรรคพลังประชารัฐจะให้กรรมการบริหารพรรคเป็นผู้ตัดสินร่วมกับหัวหน้าพรรคในการตัดสินซึ่งเท่าที่ทราบก็น่าจะพูดคุยกันได้เนื่องจากอยู่จังหวัดเดียวกันและจังหวัดชลบุรีมีสสถึง10คนก็แบ่งกันทำหน้าที่ได้ซึ่งนายสุชาติที่ขณะนี้รักษาการเป็นผอ.พรรคก็ต้องดูแลทั้งประเทศแต่ไม่ได้หมายความว่าจะเป็นผู้กำหนดผู้สมัครหรือทิศทางของพรรคทั้งหมดซึ่งการวางตัวและเลือกผู้สมัครเป็นหน้าที่ของกรรมการบริหารพรรคและสมาชิกพรรคต้องมาพูดคุยกันนายชัยวุฒิยืนยันว่าไม่ได้ทะเลาะกันอย่าคิดมากรักตื่นยังทะเลาะกันเยอะกว่านี้โดยเมื่อช่วงเช้าได้หารือกับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณในฐานะหัวหน้าพรรคแล้วได้คุยกันในเรื่องนี้ ซึ่งก็ไม่มีข้อกังวลอะไร และหัวหน้าพรรคยังไม่ได้พูดคุยส่วนตัวกับทั้งสองคนแต่ก็ทราบถึงปัญหาและไม่ได้กังวลอะไร และไม่มีผลกระทบต่อการทำงานของพรรคและรัฐบาลทางนี้ส่วนตัวแม้เป็นรักษาการรองหัวหน้าพรรคแต่ก็สั่งอะไรเขาไม่ได้